3 ความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับสินเชื่อบ้านค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณรู้หรือไม่คะว่าคนที่ติดบูโรเนี่ยก็กู้บ้านได้เหมือนกันค่ะ ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าคำว่าติดบูโรในที่นี้เนี่ยคือคุณเนี่ยล่าช้าอย่างน้อยนะคะ ก็เกิน 90 วันแล้วกันนะคะ บางคนเนี่ยจะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์กู้บ้านแล้ว แต่จริง ๆ สามารถกู้ได้นะคะ ส่วนกู้ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันคลิปหน้านะ ข้อที่ 2 ค่ะ รู้หรือไม่คะว่าคนที่เคยล้มละลายแล้วเนี่ยกู้บ้านได้ค่ะ อันนี้เป็นเคสประสบการณ์โดยตรงเลยนะคะว่าครูอิ๋วเนี่ยเคยทำเคสกับคนที่เคยล้มละลายนะคะ แล้วก็สามารถกู้บ้านได้จริง ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ คุณจะต้องไปใช้หนี้เขาก่อนนะ แล้วก็มีระยะเวลาที่รอคอยนะคะ ไม่ใช่ 3 เดือนแล้วไปกู้เลยนะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ คุณรู้หรือเปล่าคะว่าถ้าคุณมีสิทธิสวัสดิการกับธนาคารนะคะ ธนาคารเนี่ยจะยอมให้คุณเป็นหนี้ได้ถึง 80% ของรายได้เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยก็อยากจะให้พนักงานประจำทุกท่านนะคะ พิจารณารอบคอบเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าคุณจะเหลือเงินกินเพียงแค่ 20%เท่านั้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้หนี้เนี่ยเกินตัวได้นะคะ